สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่อง TRANSFORMERS 4 มหาวิบัติยุคสูญพันธุ์กันนะครับ พระเจ้าสร้างไดโนเสาร์ พระเจ้าทำลายไดโนเสาร์ พระเจ้าสร้างมนุษย์ มนุษย์ทำลายพระเจ้า มนุษย์สร้างไดโนเสาร์ ห้าปีผ่านไปนับตั้งแต่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างออโตบอทและเหล่าดีเซปติคอนทำให้ชิคาโกกลายเป็นซากปรักหักพัง มันได้คร่าชีวิตพลเรือนไปมากกว่าพันคน รัฐบาลสหรัฐได้ตัดความสัมพันธ์กับออโตบอทและตราหน้าพวกนั้นว่าเป็นผู้ลี้ภัย หน่วย ซี ไอ เอ ชั้นยอดที่เรียกว่า Cemetery Wind ก่อตั้งขึ้นโดย ฮาโร เอสติงเกอร์ ด้วยความตั้งใจที่จะตามล่าและกำจัดเหล่าออโตบอทที่รอดตาย ด้วยความช่วยเหลือของล็อกดาวน์นักล่าค่าหัวทรานส์ฟอร์เมอร์และนักล่าเงินรางวัล ในขณะเดียวกันการใช้ข้อมูลที่ได้รับจากทรานส์ฟอร์เมอร์ที่ถูกทำลาย นักธุรกิจพันล้านโจชัวจอยและบริษัทเทคโนโลยีของเขา Kinetic Solution Incorporated หรือชื่อย่อว่า เค เอส ไอ ได้ค้นพบทรานส์ฟอร์เมียม ซึ่งเป็นโลหะที่ไม่เสถียรระดับโมเลกุล มันเป็นสัดส่วนหลักของทรานส์ฟอร์เมอร์ ผลงานอันล้ำค่าของโจชัวคือกาวตอน ซึ่งเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ที่สร้างขึ้นจากข้อมูลภายในศีรษะที่ถูกตัดขาดของเมกะตรอน ในชนบทของเท็กซัส เคท เยเกอร์ นักประดิษฐ์หุ่นยนต์กับเพื่อนของเขา ลูคัส เฟรนเนรี ได้ซื้อรถบรรทุกกึ่งพ่วง มามอน เก้าสิบเจ็ด รุ่นเก่ากึก โดยหวังว่าจะถอดมันออกมาชำแหละเพื่อขายเป็นอะไหล่ เทสซาลูกสาวของเคทกำลังจะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย เคทพบว่ารถบรรทุกคือออปติมัสพรามที่ได้รับบาดเจ็บ และไม่นานนักปฏิบัติการล็อกดาวน์และซิเมทรีวินที่นำโดยเจมส์ซาวอยได้บุกเข้ามาในฟาร์มของเยเกอร์ พวกมันคุกคามพวกเขา ออปติมัสจึงออกมาจากที่ซ่อนเพื่อป้องกันตัวจากหน่วยปฏิบัติการ ขณะที่เคท เทสซาและลูคัสได้รับการช่วยเหลือจากเชน ไดสัน แฟนหนุ่มของเทสซานักแข่งรถแรลลี่ชาวไอริส พวกเขาหลบหนีเจ้าหน้าที่ไปในการไล่ล่าที่ยาวนานในปารีสรัฐเท็กซัส แต่ลูคัสถูกระเบิดของล็อกดาวน์สังหารระหว่างที่หลบหนี เคทแกะรอยจากโดรนที่พวกนั้นใช้จู่โจมก็พบว่าเจ้าหน้าที่และ เค เอส ไอ กำลังทำงานร่วมกัน ออปติมัสระดมพลออโตบอทที่เหลืออยู่ บับเบิลบี ฮาวดริป และครอสแฮร์ทั้งหมดร่วมเดินทางกับพันธมิตรใหม่ของมนุษย์เพื่อแทรกซึมเข้าไปในสำนักงานใหญ่ของ เค เอส ไอ ในชิคาโก ที่นั่นเคท เชน และบับเบิลบีค้นพบวิศวกรรมย้อนกลับของบริษัทเกี่ยวกับเทคโนโลยีทรานส์ฟอร์เมอร์ เมื่อพบว่าวิลลี่ถูกสังหารและศีรษะของเขากำลังละลาย ออปติมัสและเหล่าออโตบอทจึงบุกเข้าไปในสำนักงานใหญ่เพื่อทำลายห้องทดลอง แต่โจชัวปลอบพวกหุ่นยนต์ว่าการกระทำนี้ไร้ประโยชน์ ขณะที่ออโตบอทออกจากสถานที่นั้น โจชัวเปิดตัว ทรานส์ฟอร์เมอร์ กาวตรอน และสติงเกอร์ รุ่นต้นแบบของ เค เอส ไอ ออปติมัสและกามาตรอนต่อสู้อย่างทรหดโดยออปติมัสตระหนักว่ากามาตรอนคือเมกาทรอนในร่างใหม่ ทันใดนั้นออปติมัสก็ถูกล็อกดาวน์โจมตีจากด้านหลัง และท่ามกลางความโกลาหลออปติมัสและเทสซาถูกจับเข้าไปในยานของล็อกดาวน์ บนยานล็อกดาวน์อธิบายให้ออปติมัสฟังว่าทรานส์ฟอร์เมอร์ถูกสร้างขึ้นโดยเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวลึกลับที่รู้จักกันในชื่อผู้สร้าง ซึ่งว่าจ้างให้เขาจับหัวหน้าออโตบอทและสังหารออโตบอทที่ไม่ยอมละทิ้งตำแหน่งเดิม เป็นรางวัลสำหรับการจับกลุ่มออปติมัสเจ้าหน้าที่ของแอสติงเกอร์ได้รับเมล็ดพันธุ์ซึ่งเป็นวัตถุโบราณที่ทรงพลังที่สร้างโลกไซเบอร์ เคทเชดและออโตบอทบุกเข้าไปในยานเพื่อช่วยออปติมัสและเทสซา ขณะที่บัมเบิลบี ครอสแฮร์และมนุษย์หลบหนี ยานก็พุ่งชนย่านดาวน์ทาวน์ในชิคาโก ออโตบอทตัวอื่นๆก็ปลดส่วนหลังของยานออกก่อนที่มันจะออกสู่อวกาศ โจชัวและหุ้นส่วนทางธุรกิจของเขาซูเหยาหมิง และดราซี่แทริวล่าถอยไปยังปักกิ่ง โดยที่แอตติงเกอร์มอบเมล็ดพันธุ์ให้โจชัวเพื่อแลกกับสัดส่วนการถือหุ้นในการควบคุมบริษัท เค เอส ไอ ออโตบอทและพันธมิตรที่เป็นมนุษย์ติดตามไปยังปักกิ่งเพื่อป้องกันไม่ให้เมล็ดพันธุ์ระเบิด ที่โรงงานของ เค เอส ไอ ในกรุงปักกิ่งจู่ๆกาวาตรอนก็เปิดใช้งานด้วยตัวเองและทำให้ทรานส์ฟอร์เมอร์ต้นแบบของบริษัททั้ง ห้าสิบ ตัวแพร่เชื้อเพื่อทำตามคำสั่งของเขา เมื่อตระหนักถึงความโง่เขลาของการสร้างสรรค์นี้ โจชัวจึงทรยศแอสติงเกอร์ก่อนที่เขาเหยาหมิงและเดซี่จะนำเมล็ดพันธุ์ไปยังฮ่องกง ที่นั่นออโตบอทต่อสู้เพื่อปกป้องโจชัวและเมล็ดพันธุ์จากกาวาตรอนและสมุนของเขาที่ยิงยานของออโตบอทตก เคทฆ่าซาวอยระหว่างการต่อสู้ในอาคารอพาร์ตเมนต์ ออปติมัสพรามรู้ว่าพวกคู่ต่อสู้มีจำนวนมากกว่าจึงปลดปล่อยกลุ่มอัศวินในตำนานและนำพวกเขากลับไปยังเมืองเพื่อทำลายล้างกองทัพของกาวาตรอน ล็อกดาวน์กลับมายังโลกและใช้อาวุธแม่เหล็กเพื่อดึงยานพาหนะใต้ยานของเขาและวางพวกมันลงบนออโตบอท ออปติมัสทำลายอาวุธและเข้าร่วมการต่อสู้กับล็อกดาวน์ก่อนจะฆ่าแอสติงเกอร์เพื่อช่วยเคท ล็อกดาวน์คว้าดาบของออปติมัสและเสียบเขา แต่ความพยายามร่วมกันของบับเบิลบี เคท เทสซาและเชนทำให้นักล่าค่าหัวหันเหความสนใจ ก่อนที่ออปติมัสจะแทงเขาเข้าที่หัวใจผ่าครึ่งศีรษะ กาวาตรอนล่าถอยและสาบานว่าจะต่อสู้กับออปติมัสในสักวันหนึ่ง เมื่อล็อกดาวน์ถูกทำลายและเซเมทรีวินสลายไปออปติมัสปลดปล่อยไดโนบอทเป็นอิสระก่อนที่จะบินไปในอวกาศพร้อมกับเมล็ดพันธุ์เพื่อส่งข้อความถึงผู้สร้างแล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลง